สวัสดีครับ ผม Ton@kk.town77 นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง สนาม มารีน่าเมื่อวานนี้หน่อย ที่สิงคโปร์ที่ผมไปขับในคลิปเกมอะเห็นไอ้ที่เข้า1นาที38ป่ะ เอาจริงนะ นั่นน่ะ ผมขับตามลายที่เขาชอบบังคับ กดปุ่มผมอะเวลาผมเล่นเกมเขาชอบกดปุ่ม เนี่ยผมขับตามลายเขาดูดิ กูปล่อยแบบว่า คือจะเข้ามาฝืนพวงมาลัยทำไมไม่รู้นะเว้ยกับการขับลายแบบนั้น เพราะเวลาขับแบบนั้นอะ ที่ให้ออกลายนอกอะเข้าใจว่ามันโค้งไปไวจริง แต่เวลา มันไม่ลงขับยังไงมันก็ไม่ลงเวลาในรอบแบบนั้น แต่พอผมขับตามลายผม เวลามันลง แล้วจะให้ผมขับแบบไหนอะ ผมก็ต้องขับตามลายผมเองดิถ้าไปขับตามลายนั้นมันก็ไม่ใช่ เวลามันไม่ลง ขับตามลายผมเวลามันลง แน่นอน อยู่ที่มึงจะเอารถอยู่หรือเปล่า